ใครกันกลุ่มไหนกันที่ชอบด่าซอฮาบะห์กลุ่มไหนเอ่ยชีอะห์นี่ข้อที่เจ็ดสิบคือการด่าทอบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการด่าทอที่มีต่อซอฮาบะห์ของท่านนบีถือว่าเป็นบาปใหญ่และบาปใหญ่ตรงนี้ไม่ใช่บาปใหญ่ธรรมดาครับบางพวกบาปใหญ่ข้อนี้เข้าไปสู่บาปด่านสองเลยที่ทำให้สิ้นสภาพจากการเป็นชาวซุนนะห์หนึ่งในผู้ที่ถ่ายทอดอัลกุรอานและซุนนะห์คือบรรดาซอฮาบะห์มีรายงานอยู่ในสองซอฮีฮ์ซอฮีฮ์บุคอรีและมุสลิมว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าว่าพระองค์อัลลอฮ์ทรงได้กล่าวว่าใครก็ตามที่มาเป็นศัตรูกับคนรักของอัลลอฮ์แน่นอนเขาได้ประกาศสงครามแล้วและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ด่าทออย่าได้ว่าบรรดาซอฮาบะห์ของฉันหมายถึงใครซอฮาบะห์ของท่านนบีมีใครบ้างอบูบักรอุมัรอุสมานอาลีท่านตอนฮะท่านบิลาลและท่านอื่นๆที่มีชื่อของท่านเป็นซอฮาบะห์ไม่อนุญาตให้ด่าทอซอฮาบะห์ใครกันกลุ่มไหนกันที่ชอบด่าซอฮาบะห์กลุ่มไหนเอ่ยชีอะห์นี่พูดมาเต็มเลยชีอะห์เลยบอกเราไม่ได้ด่าเวลาไปอ่านในหนังสือของเขาจริงๆด่าเละเลยทำไมเขาถึงเรียกว่าซุนนีกับชีอะห์แยกออกจากกันไม่รวมกันบอกว่าอิสลามมีสองนิกายใหญ่ๆที่เขาไปเจอในหนังสือซุนนีคือคนที่ให้เกียรติกับบรรดาซอฮาบะห์ส่วนชีอะห์คือคนที่เอาแต่ท่านอาลีลูกหลานนบีอย่างเดียวเท่านั้นไม่เอาบรรดาซอฮาบะห์อื่นดังนั้นจึงแยกออกจากกัน